ณวันนั้นน่ะพวกเราคือ boy love จริงๆ แต่พอณวันเนี้ยเนี่ยแค่ดูด้วยตามันก็ไม่ใช่ boy แล้วไง มันคือ man love แต่ถ้าพูดให้เข้าใจกันทั่วโลกมันคือมันก็คือเกย์อ่ะ
ตายยัง น้อยอยู่ Big Project กับจากจาก Be On Cloud ทุกทุกคนตั้งใจ craft งานให้มันดีที่สุด เป็นเรื่องราวย้อนกลับไปในช่วงยุค หนึ่งเก้าหกเก้า ของไทย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ จริงๆแล้วเป็นประชาธิปไตยอยู่ สองสาม ปีที่เป็นสุญญากาศ เป็นประชาธิปไตยจัดตั้ง ซึ่งมันก็จะ มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เราจะเห็นความหลากหลายทั้งของความคิดทั้งของวัฒนธรรมรวมไปถึงของ character ต่างๆที่เห็นแบบผมเองเล่นเป็นธันวาตามเสื้อผ้าที่เห็นเลยก็คือฮิปปี้คนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทย
ผมเล่นเป็นตรินครับ นี่ตรินคือด็อกเตอร์ตริน เห็นแค่ชุดกับหน้าก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนจริงจัง ใช่พอเขาจบปตรีปโทปเอก จบการศึกษามาจากที่ฝรั่งเศส เขาอยากจะนำความรู้ความสามารถในด้านเศรษฐศาสตร์มาทำให้ที่ที่เขาอยู่คือสังคมไทยดีขึ้น แต่พอเขาได้มารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ ทีนี้มันมันจะมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ พอช่วงนั้นมันมีหลากหลาย culture เข้ามาโดยเฉพาะรวมถึงฮิปปี้หรือไม่ก็มีเสียงเสียงมีเสียงเพลงเข้ามา มากมายที่เรียกร้องสิทธิ์ในเวลาเดียวกัน คือมันไม่ใช่แค่ตัวเขาอะจะทำอยู่คนเดียว แต่ความ freedom ล่ะมันคืออะไร หรือว่าความ freedom ในใจเขาล่ะมันคืออะไร ถ้าเกิดอยากรู้ให้มันชัดขึ้นต้องไปฟังที่ Shine Original Soundtrack ก่อนทางช่องสตรีมมิ่งต่างๆ เพราะว่าเขามี เก้า เพลง มันก็จะพูดถึงความกล้าที่จะทำอะไรบางอย่าง ความการที่ยอมรับอะไรบางอย่าง หรือว่าการต่อสู้หรือความ freedom อะไรต่างๆอย่างเช่นแบบ Far Side of the Moon เงี้ย คุณไม่เคยไปคุณจะรู้ยังไงว่ามันมีอยู่จริง ลองไปดูยังล่ะ ขอคั่นเวลาแบบสามารถพูดไปทานไปได้ไหมฮะ เพราะว่านี่คือแตงโมปลาแห้ง
ยังไงขอครับ
อันนี้คือขนมไทยที่มีอยู่ในเรื่อง
ระหว่าง
Shine the Series ด้วย แล้วก็เป็นขนมไทยที่ที่ผมชอบที่สุดอันหนึ่งในชีวิตเลย
อ่า อร่อย
หาทานยากมากมันทานได้ที่ เอฟ วี นะ
อร่อย
และนี่ก็จะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ไหม
อร่อย
คือผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ด้วย
เพราะว่าเวลาอ่าอย่างแฟนๆต่างชาติอ่ะเขาก็จะบอกว่าเขาเขาก็จะค้นหาว่าสิ่งเนี้ยคืออะไร
อือหือ
อันนี้คือแตงโมปลาแห้ง คือคือมันจะมีทั้งความกรอบความเค็มแล้วก็ความสดชื่นของของความเป็นแตงโมอ่ะผมรู้สึกว่าเออมัน มันเจ๋ง
ทำงานแบบเป็นโปรเจกต์ยาวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็
อืม
เอ่อจริงๆ ทั้งผมแล้วก็โปแล้วก็ Be On Cloud นักแสดงทุกคนมีความต้องการเหมือนกันที่อยากให้ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่มีมีมี
อร่อย
value ทั้งในเรื่องของคุณภาพ งานภาพงานเสียง งานคอนเทนต์นะครับ ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่แค่ คนที่ชอบชอบดูซีรีส์ที่อยู่ในช่องของ บี แอล หรือซีรีส์ วาย เนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ย คนทั่วไปก็ดูแล้วก็ก็จะไม่รู้สึกเคอะเขินอะไรจริงๆดูแล้วรู้สึกน่าจะรู้สึกดีมากด้วยซ้ำครับ
ผมว่าผมว่าโดยโดยโดยปกติแล้วอ่ะ มันจะมีแบบพระเอกนางเอกหรือว่ามันจะมี เอ่อเรื่องเรื่องราว คนดีคนดีได้ดีคนชั่วได้รับความชั่ว แต่เรื่องเราอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเรื่องเรามันมันค่อนข้าง เป็นชีวิตจริงๆที่แบบ ยูยูทำดีอ่ะแต่มันไม่ได้หมายความว่ายูจะได้ดี
อืม
ยูทำชั่วมันไม่ได้หมายความว่ายูได้ชั่วแต่สุดท้ายชีวิตเนี้ยมันคืออะไรมันคือการที่แบบ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามสิ่งที่ยูตัดสินใจและยูเลือก อืม แล้วก็มันแต่บังเอิญมันมันไม่ได้มีแค่นั้นไงมันมีองค์ประกอบของสภาพแวดล้อมด้วย ของ connection หรือทุกๆอย่างด้วย แล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นแบบนั้นมันเลยน่าสนใจไง ว่าทุกการตัดสินใจของยูคืออะไรและสภาพการตัดสินใจในสังคมนั้นๆเป็นยังไงอย่างเงี้ยต้องไปติดตาม
ซึ่งเรื่องนี้ขอแนะนำว่ามันไม่ได้เครียดแบบนั้นนะครับมันคือ romantic comedy ที่มีความ dramatic อยู่ในนั้น
อืม ใช่
อืมแล้วก็มีความ erotic ผสมเข้าไป จากจากหลากหลายหลากหลาย คู่
ผมไม่ได้เข้าใจคำว่า Y อันนี้แบบแค่ส่วนตัวแต่ผมเข้าใจคำว่า บี แอล บี แอล มันคือ boy love โอเคเข้าใจได้ว่าณวันนั้นน่ะพวกเราคือ boy love จริงๆที่ได้เล่นน่ะแต่พอณวันเนี้ย คือเนี่ยแค่ดูด้วยตามันก็ไม่ใช่ boy แล้วไง
อ่าดูที่ตายัง
มันคือ man love
บอยอยู่พี่ยังบอยอยู่แหม
ได้ <laughs> boy ภายในใจไง young at heart เออแต่ว่าทีเนี้ยณวันนี้คือเราเป็น man love แล้ว man love แต่ถ้าพูดให้เข้าใจกันทั่วโลกมันคือ มันก็คือเกย์อ่ะ อืมแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวละครเรา มันมีหลากหลายตัวละครที่มันคือนิยามง่ายๆที่บ่งบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยมันคือการรวมตัวของผู้ชาย
ครับ
มันคือเรื่องว่าชอเนี่ยชอช้างสระอายอยักษ์มันคือการรวมตัวของผู้ชาย ในความ unique ในแบบของตัวเองแล้วเขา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 ได้มารวมกันนี่ก็เลยเป็นนิยามง่ายๆว่า
อืม
it's a gay story
อืม
อืมแล้วซึ่งเป็นเรื่องแรกของไทยบอกว่าที่ไทยมีการยอมรับในหลายๆแง่มุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายความเท่าเทียม ของเพศสภาพต่างๆรวมถึงการยอมรับในแง่ของการได้เป็นเป็นตัวเองจริงๆ ในทุกๆอย่างเลย บอกว่ามันเจ๋งแล้วเรามาจากไทยแลนด์อ่ะอืม
จริงสุดท้ายนิยามจะเป็นยังไงแต่ว่า ความสนุกหรือความรู้สึกดีๆที่ได้ดูมันมันคงต้องไปสัมผัสจากจากในเรื่องเพราะเราคงไม่ได้บอกเฮ้ยมันเป็น
อืม
บี แอล แล้วมันต้องทำได้แค่นี้มันเป็นเกย์ซีรีส์มันต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยหรือชายหญิงต้องทำแค่นี้ผมไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วมันแค่นิยามในในจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองครับ
อืม ถือว่าหญิงหญิงเลยครับคือโปมองว่ามันไม่ต่างพวกเรามองมันไม่ต่าง
มันคืองานศิลปะแบบหนึ่ง
เพราะเราก็กินข้าวเหมือนกันเราก็นอนเหมือนกันเราก็ช้อปปิ้งเราก็เที่ยวเหมือนกันเราใช้ชีวิตเหมือนกันเลย เออมันแค่ต่างกันแค่เรื่องบนเตียงอะแต่นั้นมัน มันมันเป็นเรื่องมันมันเป็นเรื่องภายนอกไงแต่จิตใจมันเป็นเป็นเรื่องสำคัญว่า you connect กันหรือเปล่า
จริงๆดีใจนะครับ คือโชคดีที่ผมแล้วก็อาโปมีมีคนติดตาม follower หรือว่ามีช่องทางที่ได้ไปออกงานได้ไปเจอคนจากหลากหลายประเทศ ทั้งเอเชียทั้งยุโรปทั้งอเมริกา คือจริงทั่วโลกครับ ก็การที่เราได้มีงานอีกงานหนึ่งที่มันตีแผ่ความเป็นไทย ช่วงนั้นเป็นไทยผสมแล้วมันเป็นการ mix culture เนี่ย มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นความน่าดึงดูดมากๆในไทยอะครับ คือประเทศไทยผมว่าจุดแข็งหลักๆเลยคือวัฒนธรรมกับ พื้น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 ฐานของคนไทยคือเป็นประเทศที่เปิดรับอยู่แล้ว แล้วพอเอาทุกอย่างมา mix เนี่ยดัน mix ทุกอย่างออกมาได้พอดีและหลากหลาย
กลม
เนี่ยคือเอาเปรียบเทียบง่ายอยู่ปัจจุบันเองก็ตาม เราสามารถไป เรามาอยู่ไทยอ่ะเราอยากจะไปเจอแบบไหนก็ได้ ไทยจ๋าๆก็มีฝรั่งจ๋าๆก็มีจีนจัดๆก็มีอินเดียนจัดๆก็มี หรืออย่าแบบผสมว่ามี culture มันหลากหลายมาก ซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเห็นเอ่อ culture ที่หลากหลายเช่นกัน
จริงๆ ขอบคุณมากจริงนะ เพราะว่า <coughs> มันเหมือนมันเป็นความใฝ่ฝันของชาวเราชาว Be On Cloud เพราะถ้าเกิดว่า เออเราเราภูมิใจในความเป็นไทยอ่ะเราทุกที่ที่เราไปอ่ะ เราก็ภูมิใจที่เออเราเดินทางมาจากประเทศไทย
อืม
ของประเทศที่แบบมี culture มีวัฒนธรรมที่เข้มข้นอ่ะ เออ แล้ววันเนี้ยเราได้รับการสนับสนุนแบบรัฐบาลอ่ะ เหมือนที่เราเคยใฝ่ฝันว่า เราอยากทำแบบเกาหลีหรือแบบหลาย ๆ ที่ที่รัฐบาลสนับสนุนนะ
อืม
แล้วณวันนี้เรามีโอกาสนั้นน่ะ <coughs> เราพูดอย่างเต็มที่เลย ไทยมีความสวยงามทางด้านไหนบ้าง วัฒนธรรม อาอาหาร เรื่องการค้าขายเฉพาะเรื่องลักษณะนิสัยของเราชาวไทยอ่ะที่มีความนอบน้อม แล้วก็มีความสดใสอ่ะแล้วก็เปล่งปลั่งอ่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันดีใจที่ที่เราได้เดินไปด้วยกันอ่ะ แล้วเราก็ พูดอย่างภูมิใจ อืม
เหมือนกันผมก็ขอบคุณทั้งกระทรวงพาณิชย์และก็ททท เพราะว่าจริงๆที่โปพูดทั้งหมดเสริมนิดนึงก็คือมีเรื่องของ location บางที่ที่ทางพี่ๆเขาก็ช่วยช่วยหาช่วย
อืม
support ซึ่งมันก็สำคัญกับการถ่ายทำนึกออกไหมครับ
ใช่
ให้มันเป็น Shine ได้เต็มที่ครับ
เพราะว่าคือก็ต้องยอมรับว่าพอยุคสมัยมันมันเปลี่ยนอะ สถานที่ที่อยู่ณยุคนั้นอ่ะ มันอาจจะหาได้ยากแล้ว แต่พอได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลมันเลยทำให้
หายาก
หลาย ๆ สถานที่แบบ มันสามารถถ่ายทอดความเป็นตัวละครได้ได้อย่างเข้มข้นมาก ๆ อ่ะ อืม ว่าอ๋อโอเค ตัวละครนี้ทำงานในกระทรวง ในกระทรวงแบบนี้อยู่ตรงนี้ ตัวละครนี้เขาแบบ เขามีถิ่นในฮิปปี้ของเขาในในในลักษณะ ของความล้ำถ้าย้อนไปยุคนั้นคือล้ำมากอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกเจ๋งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
และรวมถึงเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้าคือเอ่อใช้ใช้แบรนด์ไทยใช้ accessory ใช้จิวเวลรี่ที่คนไทยทำเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยเออแบบ
mix เข้าไป
มันสวยงามอ่ะ แล้วมันจะได้เติบโตไปพร้อมกันอ่ะ
ถ้า Shine ประสบความสำเร็จมากก็ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราก็มีโอกาสทั้งสองคนและทีมงานทุกคนจะได้เอาความเป็นไทย explore ไปสู่ชาวโลกได้กว้างขึ้นนะครับ
อืม
ก็ดี คือผมว่าความเป็นไทยอาจจะไม่จำเป็นต้องโอ้โหต้องเป็นลายวิจิตรแบบไทยเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกไป mix culture แบบไทยเป็นเสน่ห์ ไม่ได้ยึดติดว่าเฮ้ยต้อง
อืม
อะไรยังไงเท่านั้นน่ะแล้ว พัฒนาการต่างๆที่มันผ่านมาจากอดีตถึงปัจจุบันน่ะมันทำให้ความเป็นไทยโอ้โห
อร่อย เข้มข้น
ผมขนลุกทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเข้มข้นอย่างที่โปบอกมันหลากหลายเลยเข้มข้นลึกซึ้งอ่ะ ดีใจที่เกิดมาเมืองไทยอ่ะทุกครั้งที่ไปเมืองนอกนานๆกลับมาเมืองไทยผม happy ทุกครั้ง การรักชอบแบบไหน บี แอล จี แอล หรือปกติชายหญิงหรืออะไรก็ตามมันคือความรักที่สวยงามมันคือรสนิยมอย่างหนึ่ง มันคือ freedom ในการ ชอบ freedom ในการตัดสินใจอย่างเงี้ยดังนั้น ผมก็ happy ที่ที่ทุกคนสนับสนุนแล้วนึกออกไหม
พอทั่วโลกให้การยอมรับอ่ะก็รู้สึกว่าโอเค เรามาถึงในยุคที่ เราไม่ตัดสินกันละ อืมเรายอมรับซึ่งกันและกัน
อืม
เฮ้ยเขาต้องเป็นแบบนี้สิเขาเขาต้องเป็นแบบนั้นสิไม่ใช่แต่ณวันนี้คือโอเคดีใจที่เขาเป็นแบบนี้ มีความสุขที่เห็นเขาเป็นแบบนี้
อืม
ผ่านซีรีส์เอ่อ Boy Love หรือว่า Man Love ของพวกเราอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันน่าภูมิใจอะและโดยเฉพาะ
อืม
เอ่อ บี แอล หรือว่า Gay Series เนี่ยเราเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันมันเจ๋งนะแล้วมันก็สัมพันธ์กับการที่ เรามีกฎหมายรองรับอย่างอย่างชัดเจนอ่ะ
อืม
ว่าเอ้ยบ้านเราเปิดกว้างนะ บ้านเรา โดดเด่นแล้วก็แข็งแรงในแง่ของความหลากหลายทุกคนจะเป็นอะไรจะทำอะไรก็ได้ งั้นแปลว่าด้วยรสชาติอาหารที่ที่มันที่มันเข้มข้นที่มันอร่อยอะไรเงี้ยที่มันมีรสชาติที่ครบถ้วนอ่ะ แล้วรวมถึงแบบสถานที่มันที่มันสวยงามแล้ว เมืองเราก็ยอมรับในความหลากหลายอ่ะเพราะว่าการที่ถ้าถ้าใครที่ได้มาเขาก็จะไม่ได้ผิดหวังว่าโอเคมันเป็นเหมือนในซีรีส์ที่เราได้ดูจริงๆด้วยมันเป็นเหมือนซีรีส์ที่เขาได้ดูจริงด้วยผมรู้สึกว่าเออมันน่าภูมิใจ
มันคงไม่ได้ไปเหยียบรอยเท้าเดิมกับ KinnPorsche The Series แต่ว่าคงเป็น
มันเต็มที่กว่า
เออเป็น footprint ใหม่ที่
spoil spoil spoil
เป็น footprint ใหม่ที่ที่เดินตามก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่ามันมีหลายเรื่องมันมีหลายมุมมองที่ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายมุมมองที่ คนน่ะมันอาจจะไม่รู้หรอกว่าชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง แต่เรื่องเราอ่ะก็พยายามจะเล่าถึงในมุมต่างๆ ในมุมที่แบบ เป็น private มากๆ อย่างเช่น เรื่องของบนเตียง เรื่องของการใช้ชีวิต ของคนแต่ละคนเงี้ย ให้ ผู้คนได้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว มันมีแบบนี้อยู่นะ มันมันไม่ได้แปลว่ายูมีบุคลิกภาพนี้ยูต้องทำตัวแบบนี้
อือฮึ
ไม่ใช่จริง ๆ อยู่ในสังคมเขาเป็นแบบนึง แต่ว่าในชีวิตส่วนตัวเขาอาจจะเป็นอีกแบบนึง หรือในชีวิตส่วนตัว เขาอยู่กับใครมันอาจจะเป็นอีกแบบนึง คือมันก็ เราแสดงให้เห็นในมุมต่างๆ ว่า <coughs> เราไม่สามารถที่จะตัดสินใครได้เลยอ่ะ
อืม
เราควรจะยอมรับแล้วก็ รัก และเปิดใจกับสิ่งที่เขาเป็น
ทาง Be On Cloud ก็ทำใหม่ทั้งหมด เก้า เพลงครับ มีมี theme song ก็คือเพลงที่เราจะเห็นประกอบทุกๆ อี พี เนี่ยให้เป็นเสียงดนตรีอะไรเงี้ย รวมไปถึงเพลงที่ทำมาเพื่อให้เห็นถึงความรู้สึกของตัวละคร แล้วก็เป็นเพลงที่กำกับแต่ละ อี พี พูดง่ายๆคือแต่ละ อี พี จะมีเพลง ที่เป็นเพลงเฉพาะ อี พี ทั้งหมด แปด อี พี ครับ ซึ่งก็ทำใหม่หมดเลยเพื่อการนี้โดยเฉพาะก็ต้องขอบคุณ Tero Entertainment ที่ โหรังสรรค์ให้ หก เพลง หก เพลงแล้วเขาก็ใช้โปรดิวเซอร์ มือหนึ่งที่เขามีตอนนี้ครับ ก็คือ Ryan Tedder ซึ่งซึ่งอยู่วง Republic เป็นนักร้องนำวง Republic นักร้องนักแต่งเพลง แล้วก็ทำพวกเพลง Halo อะไรเงี้ยให้ Beyoncé เป็นเป็นเกรดแบบนั้นเขามาทำให้กับทีมของเขา แล้วก็ให้เบอร์หนึ่งศิลปินของเขาให้ Slot Machine มาร้องสองเพลง Far Side of the Moon ที่โปบอกไปเป็นเพลงหลักของเพลงไอของเรื่องนี้ก็ที่ First Slot Machine มาร้อง รวมถึงโอ้โหให้ศิลปินที่ เป็นดาวรุ่งเบอร์ต้นๆของเทโลมาหมด Yung Wolf เอยหรือ French Dub หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงผมก็ร้องหนึ่งเพลงในนั้น
ใช่ไหมว่าณวันนี้คือโปโปฟังแต่อัลบั้มเนี้ย เพราะว่า มันมีหลากหลาย mood อยู่ในนั้นน่ะ ถ้าเราตื่นเช้ามาโปอาจจะฟังแบบเพลงแบบ อย่างเช่น Shine เพื่อบอกตัวเองว่าวันนี้เราเราจะ shine นะ หมายถึงแบบปลุกเซลล์ต่างๆให้มันตื่น แล้วพอเราเริ่ม shine เสร็จปั๊บ พอมันเริ่มเข้าสายๆใช่ไหมเราก็เปิดเพลง Far Side of the Moon ว่าแบบโอเค อะไรที่เรายังไม่กล้าลองทำเราลองกล้าดู เออแล้วสักแบบเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยเราก็ฟังเพลงแบบว่า Hold my hand ก็คือจับมือกันไปเถอะไม่ว่าจะทำอะไรเราจับอ่ะสมมติเราเราเป็นอีกคนหนึ่งเราจับมือตัวเราไปอะไรเงี้ยไปไปไปทำสิ่งต่างๆกัน แล้วค่อยๆฟังเพลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือเพราะว่าเออมัน มันมันสามารถให้ mood ของทั้งวันได้อะแล้วพอจบวันเราก็ค่อยมาฟังเพลงแบบ ฟังเพลงแบบ โปรู้สึกว่ามันเป็นโทนเสียงที่มันนุ่มทุ้มแล้วแบบผ่อนคลายแล้วหลับสบายว่าวันนี้เสร็จแล้วเราเต็มที่กับวันนี้มาแล้วอะไรเงี้ย
คือเพลงมันมีความหลากหลายในในการทำรอบนี้แต่ว่าทุกเพลงก็อย่างที่บอกพอตั้งใจมากๆแล้วก็มาจากงานศิลปะจากหลากหลายคนหลากหลายทีมมันก็จะมีความหลากหลายครับที่ที่มีคุณภาพคือ
อืม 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 อืม
งานศิลปะทุกงานรวมถึงชายเองมันต้องลองไป เสพมันถึงจะรู้ว่าดีขนาดไหนเพลงง่ายสุดเพราะเพลงตอนนี้คนที่ดูอยู่หรือพี่พี่นุ่นเนี่ยก็คือ search ปุ๊บใน Music Streaming ทุกช่องทางก็ขึ้นเลย Shine the Series โอ เอส ที ผมว่า ทุกทุกงานแสดงมันคงให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น อยู่แล้วไม่มากก็น้อยครับสำหรับผมเองในตลอดห้าปีที่อยู่วงการ นักแสดงมาเนี่ย เอ่อมันให้ มันให้มันให้ข้อคิดวิธีคิดเวลาเราเห็นตัวละครต่างๆนึกออกไหมครับระหว่างการทำงานตอน pre production ตอนแสดงรวมไปถึงเวลาที่ผ่านไปเราได้มองย้อนกลับไปก็จะเห็นอ้อ เออการเห็นอย่างนี้มันถูกมันดีมันผิดหรือแม้กระทั่งตัวเราที่เป็นนักแสดงเองเรากระโจนเข้าไปเล่นนะครับเมื่อเห็นพัฒนาการตรงนั้นและโชคดีที่ว่าหลังจากงานแสดงก็ได้เดินทางเยอะได้เจอผู้คนมากมายหลายที่ตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้เรียนรู้อะไรมากครับ
เคยมีอาจารย์ของโปอ่ะอาจารย์สอนการแสดงอ่ะ หม่อมน้อยครับเขาพูดไว้ว่าจงเลือกแต่งานที่ดี เลือกแต่บทที่ดี ตอนนั้นก็ก็ยังไม่เข้าใจมากว่าแบบ <coughs> การการเลือกแต่บทที่ดีการทำงานที่ดีคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วพอพอพอหน้าวันเนี้ยที่ที่เราได้ลอง ได้เลือกได้ลองทำต่างๆในในแบบที่เราอยากทำจริงๆแล้วเราคิดว่าโอเคอันเนี้ยมันจะ มันละเอียดอ่อนกับการทำสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นบทเรื่องแมนสวงหรือแม้เรื่องออมชาย หรือว่าเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยที่เราเลือกก็รู้สึกว่าเออการที่เลือกบทที่มันดีอ่ะ คือบทที่ดีคือบทที่ละเอียดอ่อนที่มันมีชั้นเชิงมันมี เหตุผล support อยู่นั้นทั้งหมดเออมันมันทำให้ทุกครั้งที่เราทำเราจะถามตัวเองเสมอว่า ทำไมตัวละครถึงทำแบบนี้ทำไมตัวละครถึงพูดแบบนี้มันไม่ใช่แค่ แค่ทำไป แล้วก็ อะไรก็ตามที่แบบมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญอะไรเงี้ยเออแต่ทุกอย่างมันมีเหตุผลน่ะมันเลยทำให้เราได้ ทำตัวละครเสร็จปั๊บแล้วมาค้นหาในในตัวเองอีกอะว่าถ้าเป็นเราเราตัดสินใจแบบไหนแล้วมันจะลงเอยแบบไหนเพราะตัวละครเขาลงเอยแบบนี้นี่นี่นี่
อืม
แต่แต่แล้วเราล่ะอะไรเงี้ยคือโปว่ามันโอเคโปก็เข้าใจสิ่งที่อาจารย์สอนแล้วว่าเราจะเราจะค้นหาแล้วเราจะ reflect ตัวเองเสมอ รวมรวมรวมถึงงานต่างๆที่พี่ไมค์ได้พูดไปว่า เดินทางไปกับ Dior ไปทำสิ่งต่างๆกับ เพ เจ อะไรเงี้ย คือ พอทุกคนเขาใส่ใจอ่ะ แล้วเราก็ต้องเต็มที่ไปด้วยอ่ะ เสร็จปั๊บมันมันได้ค้นหาตัวเองมันได้ประสบการณ์มันได้อะไรที่เงินมันซื้อไม่ได้อะ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันหล่อหลอมให้เราได้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ มันเหนือจินตนาการอะว่าเออครั้งหนึ่งเราเราเคยได้รับประสบการณ์แบบนี้ อย่างเช่นอันหนึ่งที่โปจำได้เลยก็คือ โปได้ขี่อูฐ อืมโปได้ขี่อูฐที่อาบูดาบีโปรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะไม่เคยมาทะเลทรายเลยเออเรามาทะเลทรายแล้วได้ขี่อูฐแล้วได้มองมองดาวตอนกลางคืนโอ้โห โลกมันกว้างแบบนี้นี่เองอ่ะ เราช่างตัวเล็กเหลือเกินโอ้ยไอ้พวกนี้มันเป็นประสบการณ์อ่ะ คือเหมือนถ้าเราไปเที่ยวเองหรือเรา จ่ายเงินเองมันก็เป็นอีกแบบเนาะแต่นี้มันแบบมันมันเหมือนแบบเราไปทั้งทำงานแล้วก็เราได้แบ่งเวลาผมรู้สึกว่ามันมันล้ำค่า และที่สำคัญคนดูก็จะได้อะไรจากจากสิ่งที่พวกเราทำไปด้วยเนี่ยอย่างเรื่อง Shine อย่างเชื่อว่าคนจะได้อะไรที่มันเยอะแยะมากมายมากรวมถึงกระทั่งการฟังเพลงของ Original Soundtrack ของ Shine จริงๆก็คิดไปเรื่อยๆครับก็ดูตามสถานการณ์ที่เราได้เห็นได้เจออะไรเงี้ย
อืม
ในอนาคตอาจจะแยกกันไปทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย
อืม
โป เพราะว่าเราเราต้องนึกถึงเสมอนะว่าเราโตมาใครบ้าง เราเดินมาใครบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
อีกห้าปีข้างหน้าเราอาจจะมาคุยกันว่าเออวันนั้นมันเจ๋งดีเนาะที่เราได้
อืม
ที่เราได้เริ่มต้นกันมาแบบนั้นย้อนเวลากลับไปว่าเออก่อนนั้นนั้นเรา
ทำแบบนั้น
มันมันยากยังไงเนาะ
อืม
เออแล้วแต่วันนี้มันมันผ่านกันมาแล้วมัน มันสำเร็จในมุมต่างๆมาแล้วอะไรที่มันสำเร็จแล้วแล้วเราผ่านมายังไงอะไรเงี้ยเออมันก็นั่นแหละ
งั้นผมถามกับคนที่ดูอยู่กับพี่นุ่นว่าอีกห้าปีจะรอดูพวกผม ไหมล่ะผมก็ยังชื่นชอบในเรื่องงานอาร์ตที่ผ่านเสียงเพลงคือดนตรีผมยังชื่นชอบในธุรกิจที่บ้านก็ยังมีธุรกิจอยู่มันก็มันก็เป็นความรักผมโตมาได้ทุกวันนี้ก็ก็เพราะธุรกิจที่บ้านผมก็อยากจะ ผมก็ยังมีความกตัญญูในใจรู้สึกว่าอะไรช่วยเขาได้ก็ช่วยหรือว่าอยากจะ มีความใฝ่ฝันว่าเออในการทำธุรกิจหลากหลายไม่ว่าจะอาจจะธุรกิจบันเทิงต่อเนื่องก็ได้เราไม่รู้เนาะ เอ่อมันเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าอนาคตยังไงแต่ว่ามีความหลากหลายขึ้นแน่นอนครับ
ก็อย่างที่พี่มายบอกครับทุกคนต้องเติบโตแม้แม้กระทั่งโปเองก็ต้องเติบโตมันก็ต้อง เดินทางไปเจอผู้คนมากมาย แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องให้เวลากับตัวเองให้เวลากับ ครอบครัว ใครก็ตามที่เราอยากอยู่ด้วย หรือเดินทางกันไปอะไรเงี้ยผมคิดว่าณวันนี้เรายัง มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงทั้งหมดเราแค่เดินทางไปถ้าณวันนั้นเกิดขึ้นเราถึงมาตอบได้อย่างชัดเจน ในสิ่งต่างๆที่เราตัดสินใจเดินไปทำไป
คือมันอาจจะมี question mark บางทีโผล่มาว่า เอ้า ทำไมไปทำอันนี้แล้วล่ะ แล้วเลิกเป็นนักแสดงหรอ หรือทำไมทำอันนี้แล้วล่ะ
อืม
เอ้า ไม่ไปทำอันนี้แล้วหรอ ซึ่งซึ่งความเป็นจริงของมนุษย์มันสามารถจัดสรรและแบ่งเวลาได้ครับมันแล้วมันคือองค์ความรู้สำหรับผมความคิดผมมันคือองค์ความรู้ที่สุดท้ายมันก็จะเลทกลับมาในงานแสดง
ใช่ใช่ใช่
ได้เพราะเพราะการการการไปรู้จักในอะไรต่างๆ มันทำให้เรารู้จัก ตัวตนและรู้จักวิธีการใช้เครื่องมือก็คือตัวเราความคิดเราผ่านการแสดงมากขึ้น
แล้วผมก็คงถ้าพูดถึงการแสดงผมก็คงอยู่กับการแสดงไปทั้งชีวิตแหละครับไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งไหนของเกี่ยวกับการแสดงเพราะโปรู้สึกว่า มันสามารถส่งต่อ ความเชื่อศรัทธาความรักความอบอุ่นความ positive ความเป็นจริง ให้กับผู้คนได้มากมายอ่ะคือถ้าณวันนี้โป โปทำงาน อ่ะสมมุติโป โปอยู่คนเดียวเลยไม่ได้ทำงานตรงเนี้ย โปมีเงินใช้ไปตลอด คำถามคือคุณค่าของชีวิตโปคืออะไร โปก็ไม่สามารถที่จะค้นหาว่าแล้วคุณค่าในชีวิตเราคืออะไร มันต้องทำเพื่อ เพื่อใครสักคน มันต้องทำ แล้วแบบใครได้อะไรโปรู้สึกว่ามันถึงจะมีคุณค่า
สองสิงหาคมนี้แน่นอนครับ วี ที วี แล้วก็ช่อง เจ็ด เอช ดี เวลา สี่ทุ่มตรงเหมือนกัน แต่ว่า วี ที วี จะเป็นเวอร์ชั่นเรียกว่า ออเคสติก แบบ uncensor เห็นหมด แล้วก็ เวอร์ชั่นทางช่อง เจ็ด จะเรียกว่าอะคูสติก ก็จะมีการเซ็นเซอร์บางจุดที่แบบเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะครับ
ลูกเล็กเด็กแดงดูได้หมด
อ่าก็ก็ดูได้
และที่สำคัญก็ Shine Original Soundtrack อันนี้สำคัญมาก เพราะมันเป็นเพลง คือเราไม่ได้เห็นนักดนตรีออกเพลงเป็นอัลบั้มมานานแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้มันจะออกกันเป็นแบบ เอ่อเป็น song นะ song by song เป็นเพลงเพลงเพลง แต่พอมันมีเป็นอัลบั้มอ่ะคืออยากให้ทุกคนติดตามอ่ะว่าทั้งอัลบั้มอ่ะมันน่าสนใจไงเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเงี้ย เออ ก็ติดตามกันแล้วก็ดู Shine พอดู Shine เสร็จปั๊บกลับมาแปลเพลง พอแปลเพลงส่งให้พวกเราดูบ้างนะว่าแปลเพลงแล้วดู Shine แล้วรู้สึกไงบ้าง เออใช่ไหม สมัคร วี ไอ พี ด้วยนะใน วี ที วี
ครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ